วันนี้วันที่ยี่สิบแปด ไปยี่สิบเก้าธันวา ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ วันนี้จะพามา ขี่ฮาร์เลย์รับลมตอนกลางคืน แถวๆท่าแพนะคะ ยามค่ำคืนของเชียงใหม่ สวย ตอนนี้เรากำลังจะไป กินน้ำชากันที่ช้างคลานนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่ถนนสุริวงศ์แล้วนะคะ ไม่แน่ใจ ถนน ข้างหน้าจะเป็นสุริวงศ์อะค่ะ สี่แยกกำแพงดิน รถต่างจังหวัดเยอะมากเลยค่ะ นักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัด โดยส่วนใหญ่โดยเฉพาะกรุงเทพ เยอะมาก ร้านต่างๆก็เปิด ส่วนใหญ่จะเปิดกันหมดเลยค่ะวันนี้
รถมหาศาลจริง
อันนี้สี่แยกกำแพงดินแล้วค่ะ ใครรู้จักมั่งเอ่ย แล้วก็จะถึงสี่แยกแสงตะวันนะคะ รถติดมาก ซ้ายมือจะเป็นไนท์บาซ่านะคะ ขวามือจะเป็นช้างคลาน นี่ค่ะ สี่แยกกำแพงดิน ใครรู้จักมั่งเอ่ย สี่แยกแสงตะวัน โอ้ที่จริงเราก็จอดถ่ายรูปได้นะ โอ้มีร้านอาหารเยอะมากเลยค่ะ แต่ฮาร์เลย์คงขึ้นไปไม่ได้ พันทิพย์พลาซ่าค่ะ You must say hello. ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปกินน้ำชากันนะคะ ที่ร้านลุงแดงเหรอ หรือป้าต้อม ค่ะ เราจะพาไปกิน น้ำชา แถวช้างคลานนะคะ ร้านลุงแดง ไม่รู้วันนี้เปิดไหม เราจะเลี้ยวขวาไปนะคะ น่าจะชื่อว่าถนนเจริญประเทศ ถ้าจะไม่ผิดนะคะ จะเป็นถนนเจริญประเทศ ตรงข้ามฝั่งนี้จะเป็นไนท์บาซ่านะคะ ค่ะ นี่เรามาถึง ถนนเจริญประเทศคิดว่านะคะ อยู่เชียงใหม่ค่ะ แต่ เอ่อ ไม่ค่อยได้จำถนนชื่อถนน ยามค่ำคืน ของคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ อันนี้โรงแรมเชงกิรา ก็ดังเหมือนกัน โรงแรมนี้ใหญ่ด้วยนักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ ราคาก็คงจะ อืม ห้าดาว หวังว่าไปกินน้ำชาช้างคลานคงจะได้เจอเพื่อนๆที่เป็นมุสลิมด้วยกันนะคะ หวังว่าจะได้เจอเพื่อนเก่า ถ้าไม่เจอก็จะกลับเจ้าจะไปหาที่บ้าน นี่ค่ะถึงสี่แยก ไม่รู้ว่าค่ะ ซ้ายมือไปไปโรงเรียนมงฟอร์ตอ่ะ ถ้าตรงไปก็ไปเจอเชียงใหม่แลนด์ นี่มาจะเลี้ยวซ้ายไหมเอ่ย ไม่เลี้ยวเหรอ เลี้ยวค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะถึงถนนช้างคลาน ข้างหน้าเป็นโรงเรียนมงฟอร์ตเล็กค่ะ มงฟอร์ตประถม ไปได้เลย ถนนข้างช้างคลานค่อนข้างเงียบค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นชุมชนมุสลิมเนาะค่ะเนาะเขาก็จะไม่ไม่อะไรกับปีใหม่เท่าไหร่เนาะแต่แต่ก็ยังคึกคืนนะคะคึกคืนอยู่
ร้าน
ร้านลุงแดงอยู่นู่นค่ะพี่เลย เลยซอยสุเหร่าช้างคลานค่ะ เดี๋ยวมองหาเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ มองหาเพื่อนๆแป๊บนึงนี่โรงเรียนโรงแรมนี้ดังมากเลย ของมุสลิมนะคะ หัวหลินอินค่ะ
ร้านนั้นก็ได้
ไม่ใช่ค่ะ ร้านลุงแดง
ไม่ใช่เราขึ้น
จะไปร้านป้าต้อมใช่ไหมคะ
เออ
โอเคค่ะเราเปลี่ยนใจไปร้านป้าต้อมแทน
ตัดเลยพอละ
นู่นค่ะเห็นไหมคะ นู่นมุสลิมอยู่นู่นเต็มกันหมดเลยเพื่อนๆเราอาจจะมีลองผ่านไปก่อนได้ไหมคะ
ไม่ใช่
ให้เขารู้จักร้านลุงแดงก่อนเนาะเป็นน้ำชาที่อร่อยมากเลยนะคะ เราแค่เราแค่ผ่านค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็กลับรถ
ไม่พอละไม่ต้องไม่ต้องถ่ายแล้วกัน
อะไร
คนเยอะ ไม่รู้จักคน
โอเคนะคะ เออตกลงเราจะไปกินร้านป้าต้อมกันค่ะ
คนเลย
เพราะว่าไม่น่าจะไม่มีเพื่อนๆเราเลย นานๆได้ออกมาเที่ยวสักทีเนาะ
คนแก่ใคร
ระวังมอเตอร์ไซค์ค่ะพี่ มอเตอร์ไซค์ฝั่งนี้ค่ะ อ่าค่ะ แป๊บนึงนะคะ ฮาร์เลย์ค่อนข้างลำบากนิดหน่อยในการกลับรถ อย่าบอกว่าให้ ให้อีชันลงไปเข็นนะคะ <laughs> ใครเหนื่อยเนาะ กลับรถค่อนข้างลำบากค่ะ เราจะกลับไปกินร้านป้าต้อมกันนะคะ เดี๋ยวผ่านร้านลุงแดงแล้วเดี๋ยวเราจะ แพนไปให้ดูแพนแพนกล้องไปให้ดูนะคะ ที่จริงแล้วร้านลุงแดงในความคิดของดิฉันอร่อยกว่า นี่ค่ะ นี่คือร้านลุงแดงนะคะ ร้านลุงแดงค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะแวะกินร้านป้าต้อม หวังไว้ว่าจะเจอเพื่อนเพื่อน เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ เดี๋ยวขอถึงร้านลุงป้าต้อมก่อนนะคะ อาจจะได้แนะนำร้านป้าต้อมด้วยเนาะ หัวเหวยหมาล่าเป็ด นี่ค่ะร้านป้าต้อม นี่ร้านป้าต้อมเห็นไหม โอเคนะคะ ถึงร้านป้าต้อมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย